ณสถานีตำรวจแห่งเมือง Brookhaven มีจ่าโปด มีผู้ช่วยพ่อเป้เย่
นี่นี่นี่มานี่มา
และห้องขังเบอร์ศูนย์สองมีนักโทษพี่ปลื้มอยู่นะครับ
อืม
จ่าโปดถึงเวลาเราลาดตระเวนแล้วเอา
รับเอาล็อก
ล็อกเลย
เออร้องไห้อ่ะ
นักโทษพี่ปลื้มร้องไห้ทำไมทำความผิดอะไรตีตีตูดลูกแมวใช่ไหม
ไป หนี หนีไม่ได้อ่ะ
หนีไม่ได้เราล็อกแล้วจ่าโปดเรา
เฮ้ย
จ่าโปดเราลาดตระเวนกัน
จะลาดตระเวนเลยไปลาดตระเวน
อ่า เราไปลาดตระเวนกัน
ผมไม่ไปไหนหรอก
โอเค ไปจ่าโปดเราลาดตระเวนหน้าสถานีตำรวจกัน
นี่ดูปีปืนด้วย
โอ้ยจ่าโปดเราเราจะไม่ถือปืนนะ จ่าโปด เฮ้ยใครเสื้อส้มๆน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยนักโทษหลุดนักโทษหนี
ไปไปไป
นักโทษหนี
จับป้า
จ่าโปดจ่าโปดเบิกรถด่วนจ่าโปดเบิกรถ
ไหน
เบิกรถตำรวจหนึ่งคัน
จังหวะนี้ดิตำรวจเพลินๆ
ไปครับจ่าโปดเปิดไซเรนเลย จ่าโปดอ่าเปิดไซเรนวีวอวีวอมีเบาะแสไหมครับ มีเบาะแส โจรพี่ปื้มไหม
สร้างบ้านแล้วนะ
เฮ้ยเขาไปสร้างบ้านที่ไหนอะ
หลังสิบสี่หลังสิบสี่
เฮ้ยเขาใบมาแล้วหลังสิบสี่ไปเร็วอันนี้หลังยี่สิบสามน้องโปรดไม่ใช่ไหนครับดูบ้านเลขที่ให้ดีๆนะ จอดชะลอดูหน่อยมองไม่เห็นเลข เลขสิบสี่อยู่ไหนนี่เลขยี่สิบไปด้านหลังด้านหลังด้านหลังกลับรถกลับรถ จ่าโปรด เราจะต้องจับให้ได้
เฮ้ยมีคนปล้นตู้เซฟ
เฮ้ย
โดดปล้นตู้เซฟเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านโจรก็โดนปล้นเหมือนกันเร็วๆ
เนี่ยไอไอแมวสองตัวเนี่ยปล้น
แมวแมวบนหลังคาปล้นเร็ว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 เขาโดนปล้นแล้วหลังสิบสี่อยู่ไหนน้องโปรดจ่าโปรด
ไม่รู้
นี่เราเจอบ้านโจรพี่ปื้มแล้ว นี่ดูชื่อเขาไว้นี่แหละ คนนี้เลยหัวสีน้ำเงินเนี่ย เฮ้ยนั่นเขาโดดลงมาแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่เร็วจ่าโปรดเขาถือดาบอยู่เขาคลั่งไปแล้วเขาคลั่งไปแล้วเพื่อนๆโจรปื้นเขาคลั่งไปแล้วเฮ้ยผมเอาไฟฉายส่องหน้าแล้วผมเอาไฟฉายส่องหน้าแล้วโอ้ยจ่าโปรด
มาดิ มาดิ อืม มาดิ
จ่าโปรดใช้ไม้กระบองจ่าโปรดใช้ไม้กระบอง
ให้ปืน
แบบนี้เราห้ามใช้ปืนจ่าโปรดเราต้องใช้ไม้กระบอง ต้องใช้ไม้กระบองทำโทษเขา นี่ผมเอาไปฉายสองหน้าเขาแล้วนี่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 อุ้ยนั่นเขาล้มแล้วเขาล้มลงแล้ว โละจับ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 วิ่งจับเร็ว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 ไม้กระบองฟาดไม้กระบองไม้กระบองตีก้นเร็ว เร็ว ไม้กระบองตีก้น
ว่าเดี๋ยวอย่าตี
ดีแน่
หยุดนะ
ดีแน่
อย่า อย่าอย่า
ดีแน่
ไม่เอาขวา
ดีแน่
น
อย่าอย่า
ดีแน่
ไป
ไม่เอาขวานเดี๋ยวผู้ต้องหาเจ็บ
ไปแล
เอาโอ้
้ว
ก็ขี่จักรยานนี้
ไปแล้ว
โอ้เบิกรถยังไงเบิกรถก่อนโอ้โหเอาจาก
ไปต่อไปต่อ
ขอจักรยานสีชมพูเลยนะ
ฮ่าฮ่า
เออเอออุ้ยผมขี่ไม่ไหวเลยจ่าโปด
ผมเดินอยู่คุณคุณยังไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ทำไมคุณวิ่งเร็วชะมัดเลย
นี่แน่ นี่แน่
โอ
นี่แน่
้
นี่แน่
เรียบร้อยแล้วครับอ่าโจรปื้มโอ้ย
ไปต่อ
เขานอนกระดึบกระดึบกระดึบไป <laughs> อุ้มเร็วอุ้ม จะโปรดอุ้มเขาไปล็อกแขนแล้วอุ้มอุ้ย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  ขี่รถสามล้อ
เอาจ่าบ้าเบอร์
ไปแล้ว
จะโปรดช่วยผมด้วยโจรพี่ปื้มจับผมมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะโปรดช่วยผมด้วยเร็วล็อกแขนเขา
ไปไปไปต่อ
ผมโดนจับ
ไป
ผมโดนจับจะโปรดเร็วขี่รถแรงๆกว่านี้ขี่รถเร็วๆอุ้ยระเบิดมาจากไหนอ่ะ
ระเบิดมันจับปาก จากพี่
นี่สิอุ้ยเขาปล่อยผมแล้วเขาปล่อยผมแล้วหยุด หยุดหยุด หยุดอุ้ยอุ้ยเขาขึ้นรถสปอร์ตแล้วหยุดหยุดไม่ให้ไปอุ้ยเขาพาผมขึ้นรถอีกแล้ว เย้ยจ่าโปรดไม่ช่วยผมเลยเขาหายไปไหนแล้ว
เขาไปชื่อสุด
คุณมานี่
เอ้ย
คุณมาคุณมา
โอ้ยตกมาในหลุมอะไรอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วจ่าโปรดช่วยผู้ช่วยด้วย
ขึ้นไม่ได้หรอก
ไหนอ่ะ
ผมอยู่ในหลุมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ชี้ดูหน่อย
โอ้ยดูสิขอรถทับผมไว้อ่ะเร็วๆอุ้ยเขาถ่ายรูปเป็นเป็นหลักฐานด้วยนะ
ถ่ายรูปด้วย
จ่าโปรด
หืม
รออยู่มาช่วยหน่อยโดนขังอยู่เนี่ยออกไม่ได้
ตัวไอแพด ตัวไอแพดอยู่
<laughs> ผมคุณเจอผมแล้วช่วยผมเร็ว จ่าโปรดเร็วจัดการเขาเอารถออกก่อนเอารถออกก่อน เฮ้ยรถออกแล้วรถออกแล้วดึงผมขึ้นไปหน่อยจ่าโปรด ผมไปช่วยไล่เร็ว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 เอา
นี่กระโดดขึ้นมาได้
กระโดดขึ้นได้เหรอเอา
โอ้ยแต่ละเล่แต่ละล่า
ปะโถเอ้ย ไปไปไปเขา
เอา
คือเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบินแล้วเร็วพาผมไปขึ้นเครื่องบินหน่อยสถานี
เราต้องเอาอันนี้ไปด้วย
เอาอะไรครับ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
โอ้กระเป๋าเครื่องบินไปด้วย
เข้ามาแล้ว
เร็วผมไปรอที่เครื่องบินแล้ว
ออกแล้วออกยังออกยัง
เร็วเร็วก่อนที่เครื่องบินจะออกเร็ว ไปที่ airport เลยด่วนๆเลย สนามบินอยู่ไหนครับ
ขนาดนี้ขนาดนี้เครื่องบินกำลังจะออกในในสิบนาที
เร็วถึงยังโอ้ยถึงแล้วครับ Brookhaven Airport
ตกแน่ตกแน่
ไป ไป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 แล้ววิ่ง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 ทางทางขึ้นอยู่ไหนทางเช็คอินอยู่ไหน
นี่
ทางเช็คอินอยู่ไหนครับ
นี่นี่นี่ต้องเอากระเป๋าอันนี้ไปด้วย
กระเป๋าไปโหลดเร็ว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 
กด
โอเคไหนครับเช็คอินอยู่ไหนทางนี้ใช่ไหม
อิสา อันนี้อันนี้อันนี้
ทำไมไปไม่ได้อะ โอเค
เพื่อนเพื่อน
board plane
เพื่อนพี่ปื้มอื้อแตก
เฮ้ยพี่ปื้มเขาอยู่ในห้องน้ำเฮ้ยไหนเขาอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว
ไป ยังไม่โดนยังไม่โดน
เจอแล้วแปะตัวให้ได้แปะตัวให้ได้
มา อย่า
จับจับอุ้มอุ้มอุ้มเฮ้ยเขาออกไป
อ้า
ไปมา
ไปอีกไปอีก
หยุดนะ หยุดนะเจ้าโจรทำไมเล่นซ่อนแอบอยู่นี่เอาเขาไปไหนอ่ะ
เอา
เขาไปไหน
กระโดดล่ม
ไหน กระโดดร่มยังไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเขากระโดดร่มออกไปแล้ว เฮ้ยใครอ่ะ
สาว
สาว
เข้ามาเข้ามา
น่าสบาย
ไป
เฮ้ยเย่แล้วทิ้งดิ่งอ่ากลางร่มมาแล้วครับทุกคน
กระโดดไป
อ้า เอืออุ้ยจับตัวได้แล้ว อ้าวรอบนี้นะครับให้พี่ปื้มหนียี่สิบวินาทีเอ้ยสามสิบวินาทีนะ
โอเค
ถ้าโดนตัวรอบนี้ถือว่าพี่ปื้มโดนจับแล้วนะอ่าโดน
โอเค ห้ามดูห้ามแอบดู
โดนตัวไม่ต้องอุ้มนะแค่
ห้ามแอบดูค่ะ
อ่าไม่แอบดู
มาแล้ว
โอเคพร้อมแล้ว
อ้าวไปจับโปดถึงเวลาแล้วเรา
เฮ้ย
ไป
รถผมสี รถ รถสีเขียว
รถเขาสีเขียวอ่ะ
มาไปกันเลย
ไปเอาไปคันเดียวกันเลยเหรอ
รถสีเขียว
ใช่
รถสีเขียว
ไปถามคนนี้ก่อนไหมเขาจะเห็นไหมเนี่ยถามคนที่ขับรถอยู่เนี่ย
รถสีเขียวอ่ะ
โอเคไปถามคนที่อยู่ข้างนะสวัสดีคุณรอก่อนรอก่อน คุณได้ยินไหมนี่คุณตำรวจขอถามหน่อยคุณเห็นรถสีเขียวผ่านไปผ่านมาหรือเปล่าโอ้โห
สีเขียวสีเขียว
เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะไปจับโปดเราไม่ถ่ายรูปแล้วเราจะไปจับโจร
ใส่ลูกสาวอีกแล้ว
โอ้โหเขาขี่จักรยานกับไอแพดไปด้วยนะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ hospital ใช่เลยไป
นี่ตาปวดมาตาปวดมาดิ
ไหนหากุญแจล็อกมือก่อนกุญแจล็อกมืออยู่ไหนมีไหมครับ
ไปดิตามดิมีมีมี
ไหนหากุญแจล็อกมือก่อน
ไหน กดทาง
อ่ากุญแจล็อกมือพร้อมแล้ว
มาตามหนูมานี่
อยู่ไหน
นี่ นี่ระบบ
ซ่อนอยู่ในตู้หรือเปล่า
ไม่ระบบมีมีคนรับ
ตำรวจเข้ามาเลยเข้าห้องเอ็กซเรย์ไม่เอาออกมา
ระบบ
ออกยังไง
เราอ่านมาก่อน
เอ็กซเรย์
<laughs> รอเขาจะเปิดใช่ไหม โอ้ยเกือบแย่เลย
นี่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 เข้ามาตรงนี้ดินี่
คน
อุ้ย
นี่
อุ้ยเขาบอกว่าอะไรจมูกผมมีอะไรติดอยู่เหรอ
ไม่ใช่กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปมีห้องลับ
เฮ้ยไหนเฮ้ย เจอใครอยู่ด้วยหัวขาว
เอ้ย
โปรด
ๆแม้แต่ในห้องลับก็ยังไม่เจอคุณหลอกเราแล้วอยู่ที่ไหนยอมรับมาซะดีๆอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
เดี๋ยว ยาสีเขียว
หญ้าสีเขียว
ใกล้ๆ
ใกล้ๆหญ้าสีเขียวตรงไหนครับ
ที่ที่ผมที่ผมเอาคุณไปสว่างอ่ะ
เว้ย
อ่าเจอแล้วเร็ววิ่ง
ไปไปไป
โอ้รถเขาช้ารถเขาช้าหยุดจับโบดดักหน้า
เอ้ย
เฮ้ยเขาแลกเขาแลกเขาแลกนิดเดียวอีกนิดเดียวจับโดนแล้
เอ้ย ยังยังโดน
วเจอแล้วนี่แต่หลังแล้ว
ยังเอ้ยไปไป
แตะหลังแล้วแตะหลังได้แล้ว
โดนรถ
แตะหลังได้แล้วโอ
เข้าใจไหม
เค
แถวนี้แถวนี้
เอาไปขังห้องเบอร์สามเลยนะครับนักโทษเดี๋ยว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 
เว้ย เฮ้ย ไป
ไปห้องเบอร์สามเลยนักโทษพิเศษ อ่า
มันมือแสบ
เปิดประตู
เข้าไป
ล็อก
รับ
อันนี้มันเบอร์หนึ่งนี่นะมีกี่เบอร์มีสองเบอร์อ่าโอเคห้องเบอร์หนึ่งคืออ่าทำประวัติหน่อยครับไหนตรงถ่ายรูปทำประวัติครับ
โอ้ย
ถ่ายรูปทำประวัติเหรอออกก่อน
อ่าออกมาครับ
ผมไม่หนีผมไม่หนี
ไม่หนีแล้วครับเราต้องทำประวัตินะครับคุณเป็นนักโทษอ่านี่นะครับโอเคเอาทำไมเป็นรูปจ่าโปรดล่ะ
ผมลูกผม
อ๋อใช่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 
ช่วยด้วย
อ่าไปห้องเบอร์หนึ่งเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นอะไรจ่าโปรด
มันเขาจับบอลเข้าไป
โดนขังตัวเองเหรอ
มันขัน
อ้าวเข้าห้องเบอร์หนึ่งเลยนักโทษ
ไปออกไป
ไอ้
เข้าห้องเบอร์หนึ่งเลยนะครับนักโทษคนนี้นี่แหกคุกแล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานทำผิดเราก็ต้องได้รับโทษนะ
เดี๋ยว
อ่าวันหลังอย่าไปตีก้นแมวอีกนะ อ้าวก็วันนี้เป็นเราเล่นแมพ Brookhaven ครั้งแรกนะครับอ่าโจรปื้มก็ถูกจับตัวเรียบร้อยแล้วส่วน จ่าโปรดและผู้ช่วยพ่อเป้ก็สามารถจับโจรได้สำหรับเมืองวันนี้ก็ปลอดภัยใช่ไหมครับอ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย